สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอาเซียน เมื่อชาวอาเซียนได้ดูวิดีโอเปรียบเทียบเมืองท่องเที่ยวสีหนุวิลล์ของกัมพูชา กับพัทยาของไทยแลนด์ ซึ่งจัดทำโดยยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชา จากช่อง m e s s a s u s e t YCL ก็มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกจากฟิลิปปินส์ครับ รัฐบาลจีนสร้างสีหนุวิลล์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้อยู่อาศัยชาวจีน มันจึงเป็นได้แค่เมืองตากอากาศ และการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวจีนเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากพัทยาที่มีนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก เดินทางไปเยี่ยมเยือน คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ สีหนุวิลล์ของกัมพูชา เป็นเมืองท่องเที่ยวชายทะเลที่สวยงาม สวยจนทำให้ไทยแลนด์ต้องอิจฉากัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปจากเวียดนามครับ ตึกและอาคารสูงเป็นเงินลงทุนของจีน สร้างเพื่อชาวจีน บนแผ่นดินกัมพูชา ส่วนชาวกัมพูชายังทำไร่ทำสวนและอาศัยอยู่ในกระท่อม ไม่เข้าใจว่าทำไมชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ ถึงมีความภาคภูมิใจกับสีหนุวิลล์ คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ถ้าอดีตกัมพูชาไม่มีสงคราม สีหนุวิลล์คงพัฒนาไปไกลเกินกว่าพัทยา และน่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก นี่ขนาดเพิ่งหลุดพ้นจากภาวะสงครามได้ไม่กี่สิบปี ยังพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองได้เทียบเท่าพัทยา คอมเมนต์ต่อไปจากสิงคโปร์ครับ ค่าโรงแรมและอาหารที่พัทยา ราคาถูกและหลากหลายมากกว่าที่สีหนุวิลล์แถมการเดินทางก็สะดวกสบายด้วย คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ สีหนุวิลล์ดีกว่าพัทยา เพราะเป็นเมืองสร้างใหม่ แต่แพ้พัทยาเรื่องคุณภาพชีวิต และรายได้ต่อหัวของประชากร คอมเมนต์ต่อไปจากไต้หวันครับ ฉันคิดว่าพัทยาชนะ 100% เพราะกัมพูชาล้าหลังกว่าไทยแลนด์ประมาณ 50 ปี คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ตอนนี้เศรษฐกิจของกัมพูชากำลังขยายตัว และแน่นอนว่าสีหนุวิลล์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกัมพูชาให้ไปข้างหน้า คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซียครับ ไทยแลนด์มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมเยือนติดอันดับต้นๆของโลก และพัทยาก็เป็นเมืองหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายของนักท่องเที่ยว ไม่รู้ว่าชาวกัมพูชารู้หรือไม่ แอดมินควรหาข้อมูลก่อนนำมาเปรียบเทียบ คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ สีหนุวิลล์สวยงามและมีสไตล์มากกว่าพนมเปญ แล้วพัทยาจะเอาอะไรมาสู้ คอมเมนต์ต่อไปจากสปป.ลาวครับ ถ้านับจำนวนนักท่องเที่ยว สีหนุวิลล์ยังน้อยกว่าวังเวียง แล้วจะเอาอะไรไปสู้พัทยา ความจริงแอดมินไม่สมควรเอามาเปรียบเทียบ เพราะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ทะเลที่พัทยาไม่สวยเท่าทะเลที่สีหนุวิลล์ หาดทรายสีขาว น้ำทะเลใสเป็นสีฟ้า นั่นแหละคือสีหนุวิลล์ คอมเมนต์ต่อไปจากมาเลเซียครับ พัทยาเป็นเมืองที่สนุกสนาน เพราะมีกิจกรรมมากมาย แต่ในขณะที่สีหนุวิลล์เป็นได้แค่เมืองคาสิโนสำหรับผีพนันชาวจีนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ทั้งหมดที่เห็นในสีหนุวิลล์ก็มาจากเงินทุนของจีน เพื่อผลประโยชน์ของจีน แต่อนาคตชาวกัมพูชาต้องแบกรับภาระชดใช้หนี้สินทั้งหมด เศร้า คอมเมนต์ต่อไปจากเวียดนามครับ ไม่ชอบพัทยาและเกลียดสีหนุวิลล์เพราะทั้งสองสถานที่นี้สู้ยาจางไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ฉันรักกัมพูชา อาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ ความก้าวหน้าของกัมพูชา มันทำให้เพื่อนบ้านของเราในอาเซียนไม่พอใจ คอมเมนต์ต่อไปจากเมียนมาครับ ไม่ได้บอกว่าเมียนมาดีกว่ากัมพูชา แต่การที่ชาวกัมพูชาจะเปรียบเทียบเรื่องการท่องเที่ยวกับไทยแลนด์ ฉันว่ามันเป็นเรื่องตลกนะ คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ถ้าโครงสร้างพื้นฐานของสีหนุวิลล์เสร็จ เมืองก็จะมีความเป็นระเบียบและทันสมัยมากขึ้น แล้วสีหนุวิลล์ก็จะเป็นที่สนใจสำหรับนักท่องเที่ยวและนักลงทุน คอมเมนต์ต่อไปจากสิงคโปร์ครับ ประเทศที่เจริญและมีศักยภาพ เขาจะไม่เปรียบเทียบกันแบบนี้ แต่เขาจะเน้นการโปรโมทเพื่อส่งเสริมมากกว่า คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ จากการเปรียบเทียบครั้งนี้ สีหนุวิลล์แพ้พัทยาไม่มากนัก อาจเป็นเพราะว่าพัทยาพัฒนามาก่อน แต่อีกไม่นานก็คงจะตามทัน คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซียครับ ขนาดอินโดนีเซียมีเกาะบาหลี ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แต่ก็ยังแพ้พัทยาในเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้ แล้วสีหนุวิลล์จะเอาอะไรไปสู้ คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ไทยแลนด์ไม่มีสงครามกลางเมือง จึงพัฒนาก่อนกัมพูชาก็แค่นั้น แต่ถ้าออกสตาร์ทพร้อมกัน ไม่แน่กัมพูชาอาจจะเจริญมากกว่าไทยแลนด์ก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปจากฟิลิปปินส์ครับ แค่ชาวยุโรปและอเมริกา รู้ว่าสีหนุวิลล์ถูกพัฒนาโดยชาวจีน เขาก็ไม่ไปเที่ยวแล้ว จะด้วยสาเหตุอะไร ฉันว่าชาวกัมพูชาก็น่าจะรู้ดี คอมเมนต์ต่อไปจากกัมพูชาครับ ในอดีตพัทยาพัฒนาได้ดีกว่าสีหนุวิลล์เพราะพัฒนามาก่อน แต่ปัจจุบันแม้ว่าพัทยาจะมีโครงการสร้างและพัฒนาใหม่ แต่ก็ไม่มากเท่ากับสีหนุวิลล์ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายจากติมอร์เลสเต้ครับ ถ้าติมอร์เลสเต้จะพัฒนาเมืองท่องเที่ยวแบบกัมพูชาก็สามารถทำได้ เพราะมีทั้งออสเตรเลียและโปรตุเกสที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือ แต่มันก็คงไม่มีความหมายอะไร ถ้าคนในชาติไม่ได้ผลประโยชน์ เหมือนจีนทำกับกัมพูชาที่สีหนุวิลล์ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่า ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใด อยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่าน ใต้คลิปนี้เลยครับ